เช้าวันสดใสณบ้านหลังหนึ่ง เด็กๆกำลังเตรียมตัวเพื่อไปเข้าค่าย
พร้อมไหมทุกคน พร้อม แล้วเราไปกันเนี่ย
โดยที่เด็กๆได้เดินทางไปกับรถบัสสีทองคู่ใจคันเดิม เมื่อทุกคนมาถึงค่ายแล้วก็ได้มานั่งคุยกันถึงเรื่องความหมายของ Growth Mindset และ Fixed Mindset ทันใดนั้นเอง เลมอนก็รู้สึกอยากไปเดินเล่นที่ป่าดอกไม้ เลยเอ่ยปากชวนเพื่อนๆของเขา
เราไปเดินเล่นที่ป่าดอกไม้กันเถอะ โอเค
ทุกคนรู้สึกสนใจจึงรีบตอบรับคำชวนของเลมอนและได้เดินทางไปในทันที ขณะที่ทุกคนกำลังเดินเล่นชมวิวอย่างเพลิดเพลินในป่าดอกไม้แห่งนี้ เลมี่และเพื่อนๆเดินไปเจอกับแมวตัวหนึ่งกำลังบาดเจ็บอยู่
อุ๊ยนั่นแมวดิ แมวบาดเจ็บที่ขาด้วย พาน้องแมวไปโรงพยาบาลกันเถอะ
เลมี่และเพื่อนๆจึงรีบพาแมวตัวนี้ไปยังที่โรงพยาบาล ขณะที่ทุกคนกำลังพาน้องแมวไปยังโรงพยาบาลก็ได้เดินผ่านปราสาทหลังหนึ่ง
อุ๊ยปราสาทนี่นาสวยจังเลย
ณ โรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่ง มีคุณหมอที่เก่งกาจอยู่สองคน คนที่หนึ่งชื่อหมอพอ เป็นอาจารย์หมอที่เก่งมาก และคนที่สองชื่อหมอเทมเป็นลูกศิษย์ของหมอพอ ครั้งหนึ่งในอดีตหมอเทมเคยรักษาผิดพลาดเลยทำให้ไม่กล้าใช้เวทมนต์นี้รักษาใครอีก เมื่อเด็กๆเดินทางมาถึงโรงพยาบาลแห่งนี้ ก็รีบพาน้องแมวเข้ามารักษากับคุณหมอ
น้องแมวเป็นอะไรมาครับ
น้องแมวเจ็บ
น้องแมวบาดเจ็บ
ที่ขา
ที่ขา
เมื่อหมอพอได้ยินอาการของน้องแมวดังนั้นจึงเกิดความคิดที่จะช่วยหมอเทมให้ก้าวข้ามผ่านความกลัวในใจตัวเอง หมอพอเลยบอกกับหมอเทมว่านายลองรักษาเคสนี้ดูสิ นายทำได้นะ
นายทำได้อยู่แล้วฉันเชื่อมั่นในตัวนายนะ โอเคผมจะลองดู
หมอเทมเลยรีบตอบตกลงรักษาอาการบาดเจ็บของน้องแมวตัวนี้ พอมีโอกาสได้ลองรักษาน้องแมวหาย หมอเทมก็รู้สึกดีใจที่ตนทำสำเร็จ หมอเทมรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองมากจึงขอบคุณหมอพอที่คอยให้กำลังใจและช่วยให้ตนก้าวข้ามผ่านความกลัวนี้ไปได้ เด็กๆรู้สึกดีใจที่ขาของน้องแมวกลับมาหายเป็นปกติ พวกเด็กๆจึงเข้ามาขอบคุณหมอเทมที่ช่วยรักษาน้องแมวตัวนี้
ขอบคุณค่ะด้วยความยินดีครับแมวหายแล้วครับ เย้